มาดูภายในนะครับของ แอมป์ Receiver Vintage 4 Channel อายุ 50 ปีนะครับ PIONEER ED-330 นะครับตัวนี้สภาพภายในนี่สวยมากๆเลยนะครับแม้จะผ่านกาลเวลามานานแล้ว 50 ปีแล้วนะครับก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับนี่ฮะชุดขยายของเขา นี่ขยายชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 นะครับตัวนี้นะฮะแยกกันเลยนะครับทำออกมาสุดยอดมากๆเลยนะครับอะไหล่มีนะครับพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับอะไหล่มีเยอะแยะมากมายนะครับสามารถใส่ได้นะครับเยอะแยะเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับอาการเสียก็คือรั่วนะครับไฟรั่วออกลำโพงนะครับเสียงเดือดนะครับ ก็แล้วก็ให้ทำการจูนคลื่นด้วยตัวนี้จะเป็นคลื่นญี่ปุ่นนะครับเป็นคลื่น90นะฮะ ให้เราจูนเป็น 87.5 ถึง 108 นะครับผมทำการจูนคลื่นได้เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ให้มาดูนะครับก่อนที่จะทำนะฮะตัวนี้นะฮะ สภาพภายในเนี่ย สวยเลยนะครับสวยมากๆนะครับแม้จะผ่านกาลเวลามานาน การเสียแบบนี้นะครับการตรวจเช็คตรวจซ่อมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะส่วนใหญ่แล้ว C จะรั่วนะครับ C input พวกนี้จะรั่วนะครับแล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับชอบรั่วนะครับ ตรวจเช็คให้ดีนะครับก่อนเปลี่ยนก็วัด gain ขยายให้ดีนะครับ HFE นะฮะแล้วก็เอามาใส่นะครับให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้ทรานซิสเตอร์ของแท้นะครับอย่าไปใช้ของจีนนะครับไม่ได้เรื่องนะครับเสียงไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่ทนด้วยนะครับให้ใช้ของแท้นะครับใส่เท่านั้นนะครับแล้วก็ ล้างสวิตช์ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับภายในนะฮะล้างให้เรียบร้อยเลยนะครับพวก volume ต่างๆนะครับนี่ครับ ถอดมาล้างเลยนะฮะใช้ contact cleaner นะครับฉีดล้างให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างนะครับ ส่วนการย้ำปริ้นนะครับรุ่นนี้นะครับจะไม่ค่อยหลวมนะครับปริ้นของเขาจะค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแน่นมากนะครับเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ50 ปีแล้วนะครับทุกอย่างก็ยังแน่นอยู่นะครับ สมัยก่อนนี่เครื่องของเขานี่คุณภาพนะฮะไม่ใช่ว่าเครื่องแบบทำออกมาแบบ ทุกวันนี้นะครับประหยัดต้นทุนนะครับสมัยก่อนนี่ไม่มีการประหยัดต้นทุนนะฮะ ใส่เข้าไปนะมีอะไรก็ลุยเข้าไปนะครับนี่ครับเขาทำแข่งขันกันนะครับเพื่อคุณภาพของสินค้านะครับ ดูลูกบิดต่างๆนะครับก็ยังเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับเห็นไหมฮะเขาทำออกมาหน้าปัดต่างๆสวยงามและคลาสสิกมากๆนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแผงถอดรหัสนะครับ 4 Channel นะครับกับแผงภาค phono นะฮะก็จะอยู่ด้านข้างนี้ด้วยนะครับนี่นะฮะเขายังมีชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะเป็นตัวถอดรหัสนะครับมันข้างหน้าก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับนี่ครับเป็น 4 Channel เป็นอะไร นะครับเสียงดีนะครับรุ่นนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้4 Channel ก็ได้นะครับ ใช้2 Channel ฟังทั่วๆไปก็ได้นะครับ แต่ที่เขาออกแบบมาเป็นระบบ4 Channel ก็คือสมัยก่อนมันจะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ที่เป็น4 Channel นะครับ ป้อนเข้ามานะครับ มันก็จะให้บรรยากาศเหมือนระบบ surround สมัยนี้นะฮะโอบล้อมนะครับ ดนตรีต่างๆ โอบล้อมนะครับนะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะเครื่องเป็นระบบ OTL นะครับ OTL กำลังขับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณข้างละ 30 วัตต์นะฮะประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ เสียงดีมากเร่งนิดเดียวก็ดังแล้วนะครับ วัตต์น้อยๆ แต่ว่าดังแรงนะครับ ดังแรงมากๆ ตัวหม้อแปลงของเขานะครับ เห็นไหมครับเขาทำออกมาปราณีตบรรจงมากเลย มีชีนทองแดงด้วยนะครับ กันสัญญาณรบกวนออกมานะครับ พันแน่นมากนะฮะทนทานมากๆนะครับนี่ นะฮะ ตัวนี้เป็นไฟ100โวลต์นะครับ แนะนำลูกค้านะครับ ให้ใช้หม้อแปลงด้านนอกดีกว่า อย่าไปถอดไปพันนะครับ มันจะเสียของนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วระบบ fuse protection เพียบเลยนะฮะป้องกันนะครับ เวลาเครื่องเสียเครื่องช็อตนะฮะช่วงนี้ก็จะช่วย ไม่ให้เครื่องพังไปมากกว่านั้นนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ก่อนทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คครับผม